ขนมดอกจอกมาแล้วนะคะทุกคนถุงละสิบบาทนะคะนี่ กรอบๆเลยอร่อยด้วยนะแล้วก็มีกล้วยฉาบนะคะสิบบาทนะขนมปิ้งนะคะขนมปิ้งแผ่นละยี่สิบบาทนะคะทุกคนนี่มาหนุนพี่เขาได้นะคะนี่หัวหมูนะคะหัวหมูบ้านพี่โอเลี้ยงนะคะกากหมูก็มีนะทุกคน
กากหมูยี่สิบห้าบาท
นี่กากหมูยี่สิบห้าบาทนะคะนี่มาดึงไปได้เลยนะคะนี่ใส่ต้มใส่แกงนะทำน้ำพริกก็ได้นะคะ นี่แล้วก็เนื้อหมูสดๆเลยนะทุกคนมาอุดหนุนพี่โอเลี้ยงเราได้นะคะ นี่ปลาร้าบ้านพี่แอนจอร์ดก็มีนะคะกระปุกละยี่สิบบาทอร่อยมากเลยนะทุกคนนี่ที่ร้านพี่จอร์ดนะคะข้างล่างพวกลูกชงลูกชิ้นนะน้ำจงน้ำจิ้มก็มีนะคะทุกคนนี่มะยมเราก็มีไส้กรอกด้วยนะคะทุกคนเส้นละสิบบาทนะคะนี่ไส้กรอกสวยๆเลย ซี่โครงก็มีนะคะเนื้อหมูนะเสร็จร้านแอดเรานะคะก็ตั้งร้านเสร็จแล้วนะคะทุกคนค่ะกำลังจัดร้านไปด้วยนะมาอุดหนุนนะแอดเราได้นะคะร้านผักสดเยเกียก็มาแล้วนะคะทุกคนไส้โกยของเรานะคะ มีน้ำมันหมูมีกากหมูเลยนะทุกคนจ๋า แล้วก็ร้านพี่ประยงนะคะก็ตั้งเสร็จแล้วนะ นี่บรรยากาศตลาดสดเรานะคะตอนนี้เลยนะคะทุกคนร้านค้าก็มาประมาณนี้นะ มาช้อปปิ้งกันได้นะคะทุกคนใครตื่นนอนแล้วนะ